ขาหมูต้มยำใบมะขามอ่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กเมนูวันนี้นะคะ มาทำต้มยำค่ะ ต้มยำขาหมูใบมะขามอ่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีขาหมู เครื่องต้มยำนะคะ ก็จะมีตะไคร้ข่าหอมแดงใบมะกรูด แล้วก็ใบมะขามนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พริกนะคะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยผงปรุงรส น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะ ขาหมูค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ สุกแล้วนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียก พริก ใบมะขามอ่อน ต้นหอม ชิมรสชาตินะคะ ขอเปรี้ยวอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามที่เราต้มไว้จะเป็นแบบใสนิดนึงนะคะทุกคน ความเปรี้ยวก็จะไม่เข้มข้น โอเค ได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขาหมูต้มยำใบมะขามอ่อน เมนูขาหมูต้มยำใบมะขามอ่อน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ และก็ทุกแชร์นะคะ